แต่ผู้เจ้าก็ตรัสว่าคนที่ทำผิดเป็นปกติโกหกเป็นปกติย่อมเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่วิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ ที่ ทำมุสาวาทคือโกหก วิบากเขาคือจะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง โยมจะถูกใส่ร้ายถูกแกล้งนะด้วยทางวาจาเบียดเบียนทางวาจา นี่คือวิบากของโยม ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่า ความถี่ขนาดไหนทำปีละครั้งปีละสองครั้งหรือเดือนละครั้ง พระเจ้าไม่บอกไว้เพราะเดี๋ยวเราเอามาเป็นเกณฑ์นะเฮ้ยไม่เป็นไรฉันโกหกนี่ยังไม่ถึงเดือนละสามครั้งเลยอันนี้วิบากอย่างเบานะอืมพระเจ้าพูดอย่างเดียวต้องทำให้บริสุทธิ์ที่สุด นะ มีโอกาสเป็นโสดาบันได้ไหมได้ได้ใจเย็นๆอีกพระสูตรหนึ่งก็จะตรัสบอกไว้คุณธรรมของความเป็นโสดาบันเนี่ย